สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการวิถีใหม่สไตล์เฮลท์ครับ รายการนี้มีประเด็นที่น่าสนใจครับวันนี้เป็นเรื่องการอุ้มบุญ ความประสงค์จะมีบุตรด้วยการอุ้มบุญครับท่านผู้ชม ซึ่งเด็กที่เกิดมาแล้วเนี่ยต้องได้รับความคุ้มครองและพ่อแม่เขาก็มีสิทธิมีหน้าที่ในความเป็นบิดามารดาเป็นความเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยอย่างไรบ้างมี6ข้อต้องรู้มาสรุปให้ฟังครับเกี่ยวกับความเป็นบิดามารดาของการอุ้มบุญ ความเป็นบิดามารดาของเด็กและการคุ้มครองเด็กที่เกิดโดยอาศัยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์เนี่ยนะครับมีอยู่6ประการพอสังเขปดังนี้ครับ 1. ไม่ว่าภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายของสามีซึ่งประสงค์จะมีบุตรเป็นผู้ตั้งครรภ์หรือให้มีการตั้งครรภ์แทนโดยหญิงอื่นให้เด็กนั้นเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของสามีภรรยาที่ประสงค์จะมีบุตรครับ ข้อ 2 ชายหรือหญิงที่บริจาคอสุจิไข่หรือตัวอ่อน เด็กที่เกิดจากอสุจิไข่หรือตัวอ่อนดังกล่าวนะครับไม่มีสิทธิ์และหน้าที่ระหว่างกันตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยครอบครัวและมรดกนะครับ ข้อ 3 ครับในกรณีสามีและภรรยาที่ประสงค์ให้มีการตั้งครรภ์แทนถึงแก่ความตายก่อนเด็กเกิด ให้หญิงที่รับตั้งครรภ์แทนเป็นผู้ปกครองเด็กนั้นจนกว่าจะมีการตั้งผู้ปกครองขึ้นมาใหม่ครับ ข้อ 4 ให้สามีภรรยาที่ประสงค์ให้มีการตั้งครรภ์แทน มีหน้าที่แจ้งเกิดของเด็กที่เกิดจากการตั้งครรภ์แทนนั้นนะครับ ข้อ 5 ครับห้ามสามีและภรรยาที่ประสงค์จะมีบุตรโดยการตั้งครรภ์แทน ปฏิเสธการรับเด็กที่เกิดจากการตั้งครรภ์แทนนะครับ ข้อ 6 ครับสุดท้าย ให้นำบทบัญญัติตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยครอบครัวและมรดกมาบังคับใช้โดยอนุโลม เพียงเท่าที่ไม่ขัดหรือแย้งกับบทบัญญัติคุ้มครองเด็ก ที่เกิดโดยอาศัยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์พุทธศักราช 2558 นะครับ ท่านผู้ชมครับพอได้ทราบถึง6ข้อต้องรู้ความเป็นพ่อเป็นแม่หรือความเป็นบิดามารดาของการอุ้มบุญแล้วเนี่ย เป็นการรับรู้ถึงสิทธิหน้าที่ในการเป็นพ่อเป็นแม่สำหรับสามีภรรยาที่ประสงค์จะมีบุตรโดยการตั้งครรภ์แทนหรือการอุ้มบุญนั่นเองครับสามีภรรยาที่มีบุตรจากการอุ้มบุญจะเป็นพ่อแม่ที่แท้จริงมิใช่เพียงพ่อแม่บุญธรรมดังนั้นต้องดูแลลูกของตัวเองนะครับให้มีความสุขมีความอบอุ่นเติบโตเป็นบุคคลที่มีคุณภาพต่อไป ฝากไว้ด้วยนะครับ พบกับสาระดีๆกับรายการวิถีใหม่สไตล์เฮลท์ทาง NBT ช่อง 11 สำหรับวันนี้ผมนิตินันท์พันธวีลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ